สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ เล่นว่านอ่านตำราตอนที่153ว่านไชยมงคล สอดเล็บดำ ใบเหมือนใบพายเรือ ใบพับพึง หัวคล้ายหัวหอมมีสีขาว ใบสอดกันเป็นวงกลม สุดแท้แต่ผู้ปลูกบางท่านก็ปลูกไม่สอดกัน โอ้น่าสงสารเนาะคนปลูกไม่สอดกันเนี่ย เป็นด้วยโชคชะตา ปลูกไว้ในบ้านมีคุณเป็นสิริมงคล ถ้าเอาหัวติดไปไหน ทำอะไรย่อมสำเร็จ มีชัยชนะต่อศัตรูทั้งปวง แก้พิษสัตว์กัดต่อยได้ทุกชนิด คือธรรมชาติของ พืชกลุ่มพับพึงนะคะ ก็สามารถที่จะแก้พิษแมงสัตว์กัดต่อยได้ทุกชนิดอยู่แล้ว กินและทาผสมกับน้ำสุราเป็นกระสายวิเศษนักแลในกรณีที่พิษสัตว์กัดต่อยเนาะ ทาก็พอไม่ต้องกินหรอก เพราะว่าพะพึงมันค่อนข้างมีพิษสูง ว่านนี้นี่ทุกคนคงรู้จักกันดีเนาะ ส่วนใหญ่จะเรียกกันว่าเศรษฐีสอด แต่เราก็มาดูชื่อ แสดงว่าปีพ.ศ. 2506 เนี่ย เขาเรียกชื่อว่าว่านไชยมงคลก่อน แต่เศรษฐีสอดอาจจะเป็นด้วยลักษณะกับคุณสมบัติหรือฤทธิ์ของเขาก็เลย คุณลักษณะว่าใบของเขาสอด แล้วก็เป็นว่านที่ปลูกแล้ว ร่ำรวยเป็นสิริมงคลก็เลยใช้คำว่าเศรษฐีเนาะ อุตส่าห์หัวเราะขำคนที่ปลูกแล้วไม่สอด ปรากฏว่าของตัวเองเนี่ยแหละไม่สอด แต่ตอนนี้กำลังแตกกอ แตกกอใหญ่มาก ไม่สอดแต่ว่าทำเปียนะคะ ดู เห็นไหม ช่วงนี้ทำเปีย ใบแต่ละใบม้วนเข้าหากัน เพิ่งสังเกตว่าเขาไม่สอด โอ้ยเนาะ ไม่น่าล่ะ ช่วงนี้เงินทองไม่ค่อยสะดวกเลย เนี่ย มันเป็นธรรมชาติที่แปลกดีของว่านตัวนี้นะคะ ปกติคือเขาจะสอดกัน ไม่ได้มีใครไปสอดให้เขาเนาะ แต่เขาจะสอดเอง แต่ว่า ช่วงนี้เป็นช่วงแตกกอ ก็คงจะเป็นการเตรียมตัวเพื่อเข้าสู่ความมั่งคั่งอีกรอบหนึ่ง มั่นใจว่ายังไงเดี๋ยวก็สอด แต่จะแนบคลิป เก่าๆให้นะคะ ตอนนี้เขาสอดกันดี ตอนนี้เราเอามาไว้ที่แดดร้อย อาจจะแย่งกันชูหาแดดหรือเปล่า เลยไม่ยอมสอด เป็นพืชที่จะต้องปลูกในแดดที่มากพอสมควรนะคะ ถ้าแดดน้อยเกินไปอ่ะ ก็ ไม่ค่อยงาม แล้วก็ ปัญหาของเขาก็คือจะมีหนอนผีเสื้อลงกัดกินได้ง่ายมาก ถ้าลมจัดบางทีหนอนมันจะลงเยอะ แต่ถ้าแดดจัดนี่หนอนจะไม่ค่อยมี ใครมี ต้นสวยๆก็เล่าสู่กันฟังได้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมเนาะ สวัสดีค่ะ